คลิปนี้มาดามสิมาเล่าแชร์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะแบ่งปันประสบการณ์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับไผที่แบบว่าเฮ็ดงานประจำอยู่กรุงเทพกรุงไทย มาโดนแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคิดอยากสิกลับมาอยู่บ้านบ้านนอกของนาเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอยากสิมีชีวิตที่เรียบง่ายสงบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคลิปนี้มาดาม มีแนว มาเล่ามาแบ่งปันเพื่อสิได้เป็นแนวทางเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพื่อสิได้ออกไอเดีย มีเกิดไอเดียขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันสิได้ตัดสินใจ ในการกลับมาอยู่บ้านนะจ๊ะพี่น้องเนาะตามไปฟังกันเลยนะจ๊ะ มื้อนี้มาดามก็สิมา เล่ามาแชร์ประสบการณ์สู่ฟังเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะสำหรับไผที่แบบว่าอยู่กรุงเทพมาโดนเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะอยู่ในเมืองหลวงมาโดนอยากกลับมาอยู่บ้านนอกอีสานบ้านเฮาเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะว่าเป็นตากลับมาอยู่บ่หรือควรสิเฮ็ดจั่งใดเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะบางคนก็ได้แต่คิดไว้ในใจเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะคิดไว้ตั้งโดนตั้งนานแต่ก็ หาโอกาสเหมาะๆ ที่สิออกมาอยู่บ้านเฮายังบ่ทันได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะยังบ่สามารถตัดสินใจ แบบว่าเด็ดขาดนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ได้แต่คิดนะจ๊ะพี่น้องเนาะมื้อนี้แหละจ้ะพี่น้องมาดามก็สิมาเล่ามาแชร์สู่พี่สู่น้องฟังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอาก็เริ่มต้นเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับไผเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ที่ว่าอยู่ในกรุงเทพมาโดนแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็คงให้ถ้าให้ไปถามใจลึกๆของหลายๆคนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคงสิบ่มีไผดอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่สิปฏิเสธว่าบ่อยากกลับมาอยู่บ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะบ่อยากกลับมาอยู่กับพ่อกับแม่บ่อยากกลับมาอยู่กับลูกกับเต้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่า บ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมีแต่ความอบอุ่นเนาะจ้ะพี่น้องมีแต่ความสุขเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ที่รอคอยให้คนที่จากอีสานบ้านเฮาไปตั้งแต่ เล็กแต่น้อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบางคนก็ เข้า บางคนก็เข้าไปในกรุงเทพเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเข้าไปทำงานในกรุงเทพในเมืองหลวงในแถวอันจังหวัดปริมณฑลเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นสมุทรปราการนนทบุรี ปราจีนนครปฐมอิหยังหลายๆจังหวัดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ที่ จากบ้านจากเมืองอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ได้ว่าแต่แม่นคนอีสานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะรวมไปถึงคนภาคต่างๆนำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะทั้งภาคใต้ภาคเหนือก็มีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่พากันเข้าไปหาเงินหาทองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ย้อนว่าความจนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะความจน มันบังคับมันเฮาต้องไปหา ต้องไปดิ้นรนทำมาหากินเนาะจ้ะพี่น้องถ้าอยู่บ้านเฮามันก็พอแต่ส่ำนั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะพอแต่ได้กินได้ใช้งานมันก็หายากเนาะจ้ะพี่น้องเนาะค่าแรงมันก็ต่ำอยู่อีสานบ้านเฮาอยู่นำบ้านนอกของนาเนาะก็เลยต้องทำให้ต้องดิ้นรนต้องขวนขวายเข้าไปอยู่ในเมืองกรุงในเมืองหลวงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพื่อว่าให้ได้เงินได้คำได้ส่งมาให้ลูกให้เต้าอยู่บ้านนอกเฮาเนาะส่งมาให้พ่อให้แม่ให้เพิ่นได้จุนเจือครอบครัวให้เพิ่นได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะให้ เวลาเฮาส่งเงินส่งคำมาเนาะเพิ่นสิได้มีกินมีใช้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่า คนบ้านนอกอย่างพวกเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะการที่เฮาได้เข้าไปเฮ็ดงานในกรุงเทพแล้วสามารถมีงานประจำมีเงินเดือน ไปซื้อข้าวซื้อของอีกอาหารดีๆแล้วก็ส่งมาให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้เต้าเฮาที่อยู่ทางบ้านนอกเนาะจ้ะพี่น้องเวลาเฮาได้ส่งไปนี่ เฮาก็ดีใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะดีใจแล้วก็ภูมิใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่เห็นคนทางครอบครัวเฮาอยู่ดีกินดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้ บางคนก็ไปอยู่ตังดุนเนาะจ้ะพี่น้องอยู่ตังดุน แล้วก็อยาก มันดนแล้วมันก็คิดอยากกลับมาอยู่บ้านเนาะจ้ะพี่น้อง ก็อยากกลับมาอยู่บ้านค่ะด้วยภาระหน้าที่เนาะจ้ะพี่น้องมัน หลายสิ่งหลายอย่าง ก็เลยเฮ็ดให้ยังอัน บ่สามารถตัดสินใจได้ ก็เลยต้อง ทนอดทนอยู่ทำงานไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ถามในใจลึกๆค่ะบ่มีไผดอกจ้ะพี่น้องที่อยากที่อยู่กรุงเทพอยู่ในเมืองหลวงเพราะว่าหยังบัดนี้ มันอึดอัดจ้ะพี่น้องมันแออัด แต่ว่าด้วยความจำเป็นนะจ้ะพี่น้องทุกคนก็ต้องทนอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะทนเป็นลูกจ้างเขาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะผู้ลางคนถือบริษัทดีๆงานดีๆเพื่อนร่วมงานดีๆก็ถือว่าโชคดีไปเนาะจ้ะพี่น้องผู้ลางคน ไปเจองานบ่ดีเพื่อนร่วมงานบ่ดีหัวหน้างานบ่ดีก็เฮ็ดให้อึดอัดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่มีความสุขในการทำงานนะจ๊ะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่คิดฮอดบ้านอยากกลับมาอยู่บ้านเนาะจ้ะพี่น้องเนาะความรู้สึกมันสิเป็นจังซั่นล่ะจ้ะพี่น้องเพราะว่าแต่ก่อนมาดามก็เคยคิดจังซั่นคือกันจ้ะพี่น้อง แต่มันก็ได้แค่คิดจ้ะพี่น้องคิดอยู่ตั้งโดนตั้งนานแต่เฮาก็ บ่ได้มาดอกจ้ะพี่น้องได้แค่คิดซื่อๆ เพราะว่าด้วยภาระหน้าที่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะบางคนก็มีหนี้มีสิน มีหนี้มีสินก็คันสิมาอยู่บ้านก็ มันมาอยู่บ่ได้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาสิเอาเงินไสไปใช้หนี้ให้เขาเนาะบางคนก็เป็นหนี้ธ.ก.ส.หนี้เงินกู้รายวันอิหยังต่างๆมากมายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ จำใจเลยจ้ะพี่น้องก็ต้องจำใจทนอยู่ล่ะจ้ะพี่น้องแต่สำหรับผู้ลางคนบัดนี้ผู้ลางคนที่ว่า พร้อมแล้ว พร้อมแล้วก็อยากสิกลับมาอยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับไผที่ว่าบ่มีหนี้บ่มีสินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหรือว่ามีก็มีหน่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเดือนละ ประมาณ 5-6 พันนี่นะจ้ะพี่น้องเนาะ เดือนละ 4-5-6 พันนี่ก็ถือว่าสามารถกลับมาอยู่ได้เลยจ้ะพี่น้องอยู่ในบ้านเฮาก็ พอสิมีรายได้อยู่จ้ะพี่น้องคัน ใช้เป็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ฟุ่มเฟือยได้เพราะว่าเฮากลับมาอยู่บ้านนี่เฮาสิมาใช้ชีวิตคือแต่ก่อนที่เฮาอยู่ในกรุงเทพอยู่ในเมืองหลวงบ่ได้เด้จ้ะพี่น้องเฮาเวลาเฮากลับมาเฮาก็ต้องหาลู่ทางเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหางานหารายได้ ทางใดที่เฮาสิสามารถแบบว่าสร้างรายได้ให้เฮามี รายได้ที่สิไป ใช้ในการ ว่าสิเป็นผ่อนงวดรถบ่ ค่าประกันบ่ หรืออาจสิมีพวก ค่าอยู่ค่ากินให้ลูกให้เต้าผู้ลางคนก็มีลูกน้อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต้องไปโรงเรียนเด็กน้อยซุมื้อนี้แฮ่งต้องใช้เงินหลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะมันก็เป็น ค่าใช้จ่ายในโตเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะซึ่งเวลาเราสิกลับมาอยู่นี่เราก็ต้องหาแนวเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าเราบ่หาแนวเฮ็ดเราก็ บ่มีรายได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะพอเราบ่มีรายได้แล้วเราก็ สิเอาเงินทางไหนบัดนี้ไปใช้จ่ายในตรงนั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ต้องหาแนวเฮ็ดล่ะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะก็คือมาดามนี่แหละตอนแรกที่มาดามตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาเนาะจากงานโรงงานจ้ะพี่น้องเนาะ มาดามก็คิดโดนเลยพี่น้องเอ้ยคิด ประมาณ3 ปีเนาะมาดามจึงอยากออกมาเนาะจ้ะพี่น้องก็ได้แต่คิดจ้ะพี่น้องแต่ก็ยังบ่ฮู้ว่าเจ้าของสิออกมาเฮ็ดหยัง เพราะว่ามาดามก็อายุหลายแล้วบัดนี้ พอเจ้าของอายุหลายแล้วสิไปหาเฮ็ดงานในเมือง ก็บ่มีคนรับเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่ามาดามไปสมัครมาแล้วไปสมัครมาบ่มีบริษัทใดเอิ้นเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่ามาดามอายุหลายแล้ว ก็เลยต้อง มาทำมาค้าขายแบบนี้ดีกว่าเนาะจ้ะพี่น้องมันจะเห็นเงินซุมื้อเนาะจ้ะพี่น้องได้มื้อละเล็กมื้อละน้อยมื้อละ100 200ก็เก็บกำไปเนาะจ้ะพี่น้องก็ดีกว่าบ่ได้ บ่มีรายได้เข้ามาในทางใดเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็มาเว้าต่ออีกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บัดนี้ พออยากออกมาหาทำงานอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะมาดามก็ไปหาสมัครงานก็บ่มีไผรับจ้ะพี่น้องบ่มีร้านใดบ่มีบริษัทใดรับเลยก็ไปกรอกใบสมัครถิ่มก็เสียถิ่มซื่อๆจ้ะพี่น้อง ก็เลยต้องหันหน้ามาหาค้าขายดีกว่าเนาะจ้ะพี่น้องแล้วตอนแรกที่มาดามออกมานะมาดามก็ คิดว่าอยากออกมาเฮ็ดขนมครก พอเฮ็ดขนมครกได้สักพักเขาก็กินแต่ตอนแรกๆจ้ะพี่น้องคนนำบ้านเฮาเนาะเพราะว่าบ้านมาดามนี่เป็นบ้านน้อยๆเนาะหมู่บ้านน้อยๆมันบ่ได้มีคนหลายจ้ะพี่น้อง บ่มีคนหลาย เฮ็ดตอนแรกๆพอเขาได้กินแล้วเขาก็ บ่อยากจ้ะพี่น้องมันบ่คือคนในกรุงเทพเด้พี่น้องคือเขากินซุมื้อเนาะ เพราะว่าเขาบ่มีเวลาเฮ็ดเนาะแต่ว่าอันนี้ คนในบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องกินเทื่อสองเทื่อแล้วก็คือแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเขาบ่ได้มากินพร่ำเพรื่อบ่ได้มากินเกินความจำเป็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บัดนี้มาดามก็เฮ็ดไปได้สักพักแหละจ้ะพี่น้อง มันบ่ไหวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันขายบ่ได้ว่าซั่นเถาะ ก็เว้าตรงๆแล้วคือว่ามันขายบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง มาดามก็เลยหาแนวมองหาลู่ทางอื่นบัดนี้มาดามก็เลย ไปขายบักโม ไปขายบักโมโลด เป็นช่วงนั้นมันก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะขายบักโม มันก็เป็นยามร้อนเนาะ ยามร้อน ก็พอได้ขายได้อยู่แต่ว่าเฮาก็ต้อง ตากแดดได้พี่น้องเอ้ยแดดร้อนขนาดใดแต่ว่าตรงที่มาดามขายเนี่ยก็ถือว่าทำเลดีอยู่จ้ะพี่น้องมันมีฮ่มต้นไม้ใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาดามก็ขายไปได้สักพักนึง ก็ถือว่าโอเคอยู่บาดที่นี่ ก็เลย มันมาถึงยามฝนบาดทีนี้พี่น้องมันมาเข้าหน้าฝนแล้วโลด ขายบ่ได้แล้วบักโมพี่น้องค่ะคำยามฝนนี่ก็คือขายบ่ได้เลยบักโมก็เน่าเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าบักโมนี่มันเน่าไว ข้อเสียมันก็ตรงนี้แหละจ้ะพี่น้องคือว่าเฮาต้องฟ้าวขายให้ไวภายใน 2-3 มื้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วก็บักโมที่เฮาเอามาขายนี่มันก็ ถ้าเกิน10 บาทไปนี่ก็ กำไรมันก็บ่มีแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บางมื้อก็ขายได้แหละจ้ะพี่น้องมื้อขายบ่ได้ก็มีได้พี่น้องเอ้ยมื้อขายบ่ได้จักหน่วยก็มีได้ขายบักโมนะพี่น้อง ตอนที่แรกนะมาดามก็โอ้ขายบ่ได้ก็ท้อเลยพี่น้องคนเฮาเนาะคนบ่เคยขายของเนาะเฮาบ่ได้คิดว่ามันสิขายบ่ได้เนาะ บัดนี้พอมันขายบ่ได้เฮาก็เกิดความท้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มื้อขายได้หน่วยสองหน่วยก็มีจ้ะพี่น้องขายบ่ได้เลยก็มีนี่แหละมันคือของธรรมชาติของการค้าขายจ้ะพี่น้อง นั่นแหละมาดามก็เลยได้รู้ว่าอ๋อการค้าขายมันเป็นจังซี่เนาะแต่เฮาบ่ลองเฮาก็บ่รู้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอามากินข้าวนำกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเว้าไปนำกินข้าวไปนำเนาะมาดามกะ ไข่ตุ๋นเนาะมาดามเฮ็ดไข่ปิ้งแล้วพอดีว่ามันเหลือมาดามก็เลยเอาเทใส่ถ้วยแล้วก็ไปนึ่งเนาะพี่น้อง กินข้าวเช้าแล้วมันเนาะพี่น้องมาเริ่มมากินแล้วกันเด้อ บัดนี้พอขายบักโม่มันฝนเนาะยามฝนก็เลยหยุดพักไว้บัดนี้ก็เลย คิดไอเดีย เกิดไอเดียว่า สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เพราะว่ามาดามมานี่มาดามออกจากงานมานี่มาดามก็มีหนี้เนาะจ้ะพี่น้องมีค่างวดรถเนาะ สองคันมันก็ต้องหารายได้เนาะเพราะว่า เราต้องจ่ายประจำเนาะทุกเดือนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้ ก็เลยให้อาจารย์น้องค่ะ เขาไปหาสมัครงานในเมือง ผู้ชายนะเขาหาง่ายจ้ะพี่น้องหางานง่ายอยู่ ผู้ชาย อาจารย์น้องเราก็ได้งาน ห้าง นั่นล่ะก็เอ็ดไปบัดนี้มาดามก็ มาดามก็เลยคิดออกว่าสิเอาหมูปิ้งมาย่างมาปิ้งขายยามมื้อเช้าเนาะ ก็ลองเอามาปิ้งเบิ่ง พอเอามาปิ้งเบิ่งก็ ผลตอบรับก็ดีอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันขายบ่ได้หลายคือเฮาอยู่ในกรุงเทพอยู่ในเขตชุมชนเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้คือบ้านนอกเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเขาบ่ค่อยกินซุมื้อเลยจ้ะพี่น้อง ตอนแรกๆมาดามก็ขายได้อยู่มื้อละ20 30ไม้นะจ้ะพี่น้องต่อมาบางมื้อก็10ไม้ก็ยังบ่ฮอดเด้พี่น้องเอ้ย บางมื้อ10ไม้ก็ยังบ่ถึงเด้ มาดามก็ขายมาเรื่อยๆย่างแต่เฉพาะช่วงเช้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะย่างแต่เฉพาะช่วงเช้า ตื่นมาตั้งแต่ตี 4เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาเตรียมตัว ทุกสิ่งทุกอย่างแหละจ้ะพี่น้อง ขายเบิด ขายจนหมดพุ่นแหละพี่น้องบางมื้อก็บ่เบิด บางมื้อก็บ่หมดก็กินเองจ้ะพี่น้อง จนซุมื้อนี้มาดามค่ะ ย่างแค่ว่ามื้อละ10ไม้15ไม้พอแค่นั้นแหละพี่น้องขายเบิดก็คือหมดจ้ะพี่น้อง ขายบ่หมดก็เหลือไม้สองไม้ก็เจ้าของก็กินเองจ้ะพี่น้องจ้ะ สรุปก็คือว่าพอได้กินพอได้ใช้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้ ก็เลย ตอนยามมื้อเช้านี่ปิ้งหมูเนาะพี่น้องเนาะก็เลยคิดไอเดียออกอีกว่า สิลองหาน้ำมาขายน้ำปั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพื่อมันได้ขายเนาะจ้ะก็ลองเบิ่ง บ่ลองก็บ่รู้เด้พี่น้องเอ้ย มาดามก็เลยลองเบิ่ง คือว่าเฮาคิดหยังไว้นี่ เฮาอย่าแค่คิดซื่อๆพี่น้องคิดซื่อๆมันบ่เห็นมันบ่รู้จ้ะพี่น้อง คิดปุ๊บพอทำปั๊บเลย ต้องลองให้รู้นะจ้ะพี่น้องบัดนี้มาดามก็เลยเอาน้ำ หาน้ำชาไข่มุกนี่หยังมาปั่นขายมาดามก็เอ็ดบ่เป็นเนาะจ้ะพี่น้อง คือว่าเห็น หมู่โพสต์อยู่ใน Facebook เนาะจ้ะพี่น้องมาดามก็เลยเกิดไอเดียว่าโอ้มันเป็นตาแซ่บเนาะถึงเจ้าของอยากกินนำเนาะจ้ะพี่น้องเพราะเวลามาดาม ไปซื้อเขาจังซี่เวลาเฮาอยากเฮาสิไปซื้อเขาจังซี่ เขาเจ้าขายแพงเลยพี่น้องน้ำแก้วหนึ่งพวก น้ำปั่นน้ำอิหยังอะเนาะคือที่เฮาซื้อนำรถมอเตอร์ไซค์พ่วงอิหยังอะเนาะจ้ะพี่น้องนำร้านเขาจะขายแก้วละ25 30 35 40 50แม่นบ่พี่น้อง นั่นแหละแพงจ้ะพี่น้องสำหรับมาดามคิดว่าแพง บัดนี้มาดามก็เลยว่า ถ้าเอามาขายเนี่ยเอามาขายให้เด็กน้อยปันเด็กน้อยกินแก้วละ10 บาท20 บาทแค่นั้นแหละจ้ะพี่น้องได้กำไรนิดหน่อยก็บ่เป็นหยังดอกขอให้แต่เฮาอยู่ได้เนาะจ้ะพี่น้องพอได้กินพอได้ใช้ไป นั่นแหละ มาดามก็เลยลองเอามาขายเบิ่ง ก็ลงทุนหลายอยู่จ้ะพี่น้องลงทุนซื้อของซื้อหยังก็เป็นหมื่นพู้นแหละจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ขายมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง ขายมาได้เดือนหนึ่งก็โอเคอยู่ก็บ่ได้ว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าหรอกจ้ะพี่น้องก็ เฮาก็นั่งเฮาก็อยู่เรือนเนาะก็นอนอยู่เปลนี่แหละจ้ะพี่น้องเวลาคนมาซื้อก็แล่นออกไปเฮ็ดให้เขาเนาะ ก็ มาดามก็หัดเฮ็ดฝึกเฮ็ดอยู่นำ YouTube นั่นแหละจ้ะพี่น้องเบิ่งเวลาเขาส่งอิหยังเขาใส่เท่าใดจั่งซั้นจั่งซี้เฮาก็เอามาปรับเปลี่ยนเอาเนาะว่าเฮาส่งใส่ส่วนผสมเท่านั้นเท่านี้แล้วมันแซ่บบ่เฮาก็ถามลูกค้าว่าแซ่บบ่ถ้าลูกค้าว่าโอเคพอใช้ได้พอกินได้เฮาก็ คันมันบ่ มันสมมาพาควรนะพี่น้องบ่น้อยโพดบ่น้อยโพดบ่เฮ็ดให้เจ้าของแบบว่า ขาดทุนหยังจั่งซี้ก็พออยู่ได้อะก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนั่นแหละมาดามก็เลย ขายน้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องก็พอได้อยู่จ้ะพี่น้อง บางมื้อก็ ถ้ามื้อเด็กน้อยไปโรงเรียนนี่ก็ขายได้หน่อยเด้พี่น้องเพราะว่าส่วนมากลูกค้ามาดามสิเป็นเด็กนักเรียนจ้ะพี่น้อง แต่พวกผู้ใหญ่ก็ปะปายนะจ๊ะพี่น้องเนาะบางมื้อได้ ขายได้สองแก้วก็มีจ้ะพี่น้อง20 บาทก็มี นั่นแหละ มันก็เป็นจั่งซี้จ้ะพี่น้องธรรมชาติของการค้าขายบางมื้อขายได้บางมื้อขายบ่ได้ขายได้น้อยขายได้หลายก็มีหมดมีทุกรูปแบบจ้ะพี่น้อง มีทุกรูปแบบ เราต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับ ข้อแตกต่างของแต่ละอาชีพแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง เอ้า นี่แหละพี่น้องก็เป็น เรื่องเล่าเนาะจ้ะพี่น้องของมาดามอยากมาเล่ามาแชร์สู่พี่สู่น้องฟังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพื่อผู้ใดอยากคิดอยากสิออกมา มาอยู่บ้าน มาอยู่ได้จ้ะมาไผคิดอยากมานะมาเลย หาแนวเฮ็ด หรือบางคนก็ ไปหาขายของนำตลาดนัดก็ได้จ้ะพี่น้องก็คือมาดามล่ะตอนนั้นมาดามก็ ไปขายขนมครกเนาะอยากรู้เนาะพี่น้องเนาะไปขายขนมครกมันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องก็ลองไปขายแล้วมันบ่แม่นแนวบ่แม่นทางเราเนาะจ้ะพี่น้อง มันบ่แม่นทางคือว่าหยังเราบ่สะดวกจ้ะพี่น้องบ่สะดวก เทิงบ่มีรถ ตอนนี้มาดามก็บ่มีรถ บ่มีรถใหญ่ไปแล้วก็เลยต้องขายอยู่หน้าเรือนเจ้าของเอาที่เราสะดวกสบายใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละ คำไผบ่มีหนี้มีสินนะพี่น้องเอ้ยมีเรือนอยู่ล่ะกลับมาโลดจ้ะพี่น้องกลับมาอยู่บ้านเราพอได้กินพอได้ใช้อยู่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ได้ใกล้อยู่ใกล้พ่อใกล้แม่ได้เบิ่งได้แยงเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคนเราบ่รู้ว่าสิอยู่นำกันไปฮอดมื้อใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะใช้เวลาที่มีนี่อยากเฮ็ดหยัง ก็ฟ้าวเฮ็ดโลดจ้ะพี่น้อง บ่รู้สิอยู่ฮอดมื้อใดคนเราก็ได้ มาอยู่บ้านเราก็ มันก็ดีอย่างคือว่า เวลาไปไสรถราก็บ่ต้องติดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ รถราบ่ติด ไปง่ายมาง่าย บ่แออัด หาอยู่หากินก็หาอยู่หากินไปตามมีตามเกิดนี่แหละจ้ะพี่น้อง มันบ่คือแต่ก่อนเดะแต่ก่อนนี่คือว่าเรามีเงินเดือนเนาะเราจะกินหยังเราก็ซื้อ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 เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่า เรามาอยู่บ้านนอกเราสิไปเฮ็ดตัวแบบนั้นบ่ได้เดะพี่น้องเราก็ต้อง ปรับตัวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคือมาดามนี่ก็คือกันจากแต่ก่อนนี่เคยซื้อพวกอาหารทะเลหยังมาตำแต่ก่อนนะที่มาดามเฮ็ดคลิปน่ะเนาะพี่น้องเนาะ อยากกินหยังก็คือซื้อมาผลไม้รากไม้หยังอยากกินหยังนี่ก็คือว่าตามใจตัวเองเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบัดนี้เรามาอยู่บ้านนอกบัดสิเราสิมาตามใจตัวเองแบบนี้บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเราไปกินแบบนั้นก็คือ เงินมันก็ออกไปออกไปเงินมันก็เบิดไปเบิดไปนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่ารายได้ของเฮามันบ่ได้คงที่เนาะ บางมื้อขายได้บางมื้อขายบ่ได้แล้วเฮาสิไปกินฟุ่มเฟือยใช้เงินฟุ่มเฟือยคือแต่ก่อนนี่ก็คือ อยู่บ่ได้จ้ะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วเฮากลับมาอยู่บ้านเฮากลับมาอยู่บ้านนอกเฮาก็ต้องปรับตัวอีกแบบนึงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับผู้ใดที่ว่า มีหยังสงสัยหรืออยากขอคำแนะนำเกี่ยวกับการกลับมาอยู่บ้านเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วมาดามสิเข้ามาตอบ แล้วคือว่า มีหยังแนะนำมาดามกะอยากพูดคุยทักทายกันกะ คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปมาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้มาดามก็มีเรื่องมาเล่ามาแชร์สู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องเนาะ จังใดมาดามก็ต้องขอขอบคุณที่พี่น้องเสียสละเข้ามารับชมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย